สว สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปถ่าย footage ใส่เพลงขอบคุณที่ผ่านเข้ามานะครับเป็นเพลงของผมเองเดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยวเราต้องไปรับน้องก่อน เราก็จะไปเติมน้ำมันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเติมสักห้าสิบบาทเพราะยังไม่ได้ไปกดตังค์นะครับ ห้าสิบเขา ลูกอมหลุดปาก นี่ไงทุกคนดูโคตรจนเลย ยุค <laughs> ยุคนี้เราต้องประหยัดทุกคน สามสี่ห้าเท่าไหร่วะสี่สิบ อีกเหรียญนึงนี่ไง สี่ สาม ครบไหมครับ ไปทุกคนเดินทางต่อเราต้องไปโอ้โหรถมาแรงจัด วันนี้ก็แดดอ่อนๆนะครับพอดี มาเทสลูกพี่ นี่ครับเราก็ถึงกันแล้ว พูดกับกล้อง
เปิดอันนี้ให้ไหมไม่เข้าก็ได้บนรถ
อ๋อ
ถ่ายวีอ่ะพี่
เออไม่ถ่ายเอ็มวีเล่น แล้วแต่
ขาตั้งกล้องที่เอาหรอบอก
นี่ไง สุดเด้
พี่ผมลืมโทรศัพท์
พวกเองไปยังไงนี่เตะ
ฮะ
ไปยังไง
ไม่เอาใส่
มอใส่ท้องหมดป้ายไปเลยนี่
อะไรนะ
ถอกไปวานอน
ใช่สองคน
โอ้สุด
อัดก็อัด
อ๋อ
แป๊บเดียวเอง
วานอนแล้ว เนี่ยครับเราก็มาถึงกันแล้ว จุกรู
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในช่อง PPLove Story ผมตากล้องของเขาเอง
นะครับ
ตากล้อง
แต่งเอง บิดให้น้องทำ
<laughs>
ร้องเอง ถ่ายเอง
วันวันนี้อะไรครับวันนี้มาทำอะไรครับ
ครับ วันนี้ก็จะมาทำ เอ็ม วี เพลง อะไรนะขอบคุณที่ผ่านเข้ามาครับ
เทเดอร์เอ้ยได้ชื่อเพลงแล้ว
เฮ้ยมีชื่อเพลงด้วย
<laughs> มีชื่อเพลงเฉยวันนั้นวันนั้นอะไรนะยังไม่มีชื่อเพลงใช่ไหม
ใช่ใช่ วันนี้มีชื่อเพลงแล้วครับ
โอ้โหเราดูมุมที่เราถ่าย
โอเคไหมเต้ว่าโอเคไหม
เนี่ย โอเคอยู่พี่เฮ้ยมันเอียงเอียงว่ะผมว่า
อยาก ขับจี
มันเอียงเอียงอะผมว่า
มันเอียงไปด้านไหนโอ้เอาขาด้านนี้เลย
เอาขาแล้วนี่ลง นะทุกคน สุดจัดอะแสงอย่างสวยเลยทุกคนดูดิ อ่ะครับมาต่อกันได้ได้มุมแล้วใช่ไหมพี่ได้ละ
ใช่ได้มุมแล้ว
ทีนี้เราก็ไปรอ โอ้แสงอย่างสวยทุกคนดูสิ อย่างสวยเลยอะ สวยจัด
บอกเลยครับ
เดี๋ยวเราเราเราไปอยู่ไหนอะที่ที่ที่เราจะอยู่
ข้างล่างครับ บอกเลยครับผมคิดไว้คิดเอ่ออันนี้นอนคิดหนึ่งคืนนะครับ
<laughs> มาพี่เราเราลงไปอยู่กัน
เดี๋ยว
ไปแอบกันพี่กดยัง
ผมว่าผมต้องใส่เคสไว้ ลมพัดมาครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับ
เปียง
ยิ่งบางอยู่แม่ง
จบเลย โอ้ดูตากล้องครับสุดเอ้ยไม่ใช่ตากล้องดิ อะไรวะเจ้าของเพลงอะ สุดจัดอะทุกคนแสงมันสวยมากเลยดูสิ อ่ะมาต่อ
ดูพ่อแม่เป็นตาภูมิใจนะซื้อโทรศัพท์เครื่องละหลายหมื่นให้ใช้ก็ใช้เป็นประโยชน์นะ
เจโด แม่ต้องภูมิใจแล้วปะ
เออใช่แม่ต้องภูมิใจแล้ว ออกโทรศัพท์ใหม่ให้หน่อยเอ้ยไม่ใช่ละ
นี่พี่อุ้ย ถอยให้แม่ถอยโทรศัพท์ใหม่ให้
ใช่
ไปพี่ลงข้างล่างไหม
ไปลงมาข้างล่าง
เราไปอยู่ที่แอบของเราทุกคน
เดี๋ยว ผมจะไปพาทัวร์กันนะครับ เดี๋ยววางอันนี้ไว้นี่ก่อน
ที่นี่ก็คือที่ไหนพี่
ที่นี่ก็คือ เอ่อสวนหลังบ้านยายจันครับ
มืดจัดอ่ะ
เป็น
ส่วนส่วนหลังบ้านยายจัน
คฤหาสน์ส่วนตัวของแกนี่ก็เป็น นี่หันหันกล้องไปหันกล้องไป นี่ก็จะเป็นนี่นี่นี่
ไหน
อันนี้ก็ป่าส่วนตัวนะครับเป็น
<laughs>
ซื้อไว้หลายเอเคอร์มากเลยเป็น มรดกของยายจันนะครับ เดี๋ยว
ยายจันที่เราไปจอดจักรยานมาพี่
ใช่ที่ไปจอดจักรยาน
นี่มัน จี ที เอ
ต่อเลย
ต่อครับผม
ถึงไหนแล้ววะ
ถึงสวนยายจัน
อ๋อ
ลงมาลงมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ลงมาเอา
ก่อน
ทำอะไรต่อ
เอากุญแจรถ เป็นของราคาแพงมากนะคุณ
โคตรมืดอะทุกคนมันย้อนแสง
ใช่ มึงก็ถ่ายมามุมนี้เดี๋ยวกูจะเดินลงไป
โห
นี่นะ
ไปเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถยนต์ไปก่อนที่ข้ามมา
เขาชนหัวตาย เมื่อกี้เขามาทำไม
เมื่อกี้เขาก็มาแข่งรถกันนะนี่ไงเป็นถนนรองรถประมาณ
สนน
เอ้ยมันเป็นถนนรองรถประมาณ ประมาณพันเมตรนั่นทุกคนใครไล่สเตอร์มาประมาณนี้ได้
เจโด
นี่ก็คือสวนปาล์มนะครับเป็นสวนของยายจันนะครับ สระว่ายน้ำแกนี่ดู
สระโอ้โหดูสระว่ายน้ำทุกคน
ฝรั่งเลยทำสระว่ายน้ำเลย ไม่กี่เมตรอันเท่าไหร่นะเป็นแสนดูสระยายจันนี่ครับแบบ เป็นโล
สุด
ไปห้าร้อยเมตรเอ้ยไม่ถึงประมาณเออประมาณห้าร้อยเมตรเนาะ ยังใหญ่ขนาดนี้เอาเอากล้องให้เขาดูเอาดูไม่เชื่อ สระว่ายน้ำส่วนตัวเนาะ
สุดอะทุกคนดูสิ ต่อครับพี่
เดี๋ยวพาไปทัวร์เดี๋ยวพาไปทัวร์
อุ้ย ไปทัวร์ไปทัวร์สวนยายจัน ผมว่า อี พี นี้แม่งต้องต้องต้องอะไรอะชื่ออะไรวะ
ตัวสวนยายจัน
ทัวร์สวนยายจัน
นี่ถ่ายปะ
ถ่ายพี่นี่
อ่า นี่นะทุกคนเดี๋ยว นี่ก็จะเป็นเอ
สุด
people นะทุกคนนี่ เรา people
เรา people อะ
เขาก็จะมาขับรถถอกหมดปลายเล่นนะ ก็จะมีวัยรุ่นอินเดียแดงนะตอนเย็นๆเดี๋ยวทุกคนรอดู
ไปเลย
จะมีวัยรุ่นอินเดียแดงมาขับรถเล่นกัน
มาถอกกันไหมพี่
ใช่เขามาระบายอารมณ์เป็นการระบายอารมณ์เนาะ เพราะว่าการถอกในถนนหนทางมันไม่ค่อยดีนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุไปก็ตายลูกเดียวนะ
แต่ว่ามา
แต่ถ้ามาถอกอยู่นี้ก็ลงสระว่ายน้ำยายจัน
ไม่นะพี่
ทำไมเหรอ
ได้ยินข่าวว่ามามาถอกนี่โดนโดนพ่อมาจับไม่ใช่หรอ
โอ้ มันเป็น
พ่อดัง
ยายจันแกรำคาญไง
<laughs>
นี่ไงนี่มันมีบ้านแกอยู่นะ นี่ มันอยู่ ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนู้นมัน
บ้านยายจันทร์นะทุกคน
ใช่แกรวยอยู่นั่นแหละทุกคนแต่แกแบบ ชอบชีวิตสมถะไงใครๆเขาก็รู้
ใครเขาก็รู้ไหมวะ
เออใช่นี่ก็จะเป็น พื้นที่แกปรับปรุงใหม่นะครับแกก็จะทำเป็นเขื่อนนี่ดูดูวิวทางนี้หันไปเลย อย่างสุดครับทุกคน
อุ้ยอุ้ยอย่างสวยอ่ะทุกคนดูสิ
บอกเลย
สวยจัดอ่ะทุกคน พี่เห็นได้ไงไอ้ยายจันเอาวัวมาเลี้ยงด้วยปะ
ใช่เดี๋ยว
ไปวิ่งไล่วัวให้ยายจัน
เดี๋ยวเราจะพาไปขี่วัวกันทุกคน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกคนอยากเห็นไหม อะไรติดดังมัน
<laughs>
คืออะไร
ไม่รู้
มันก็คือ ขี้มินมอนะทุกคน
ขี้มินหมอ
มันคือ ขี้ม้าฮิดังโก้นะ
คืออะไรอะไรคือขี้ม้าขี้ดังโกอะ
มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งไงมันเป็นม้าฮิดังโก้ไม่รู้จักหรอ
ไม่อะ
มันเป็นสัตว์ในตำนานทุกคนใครๆเขาก็รู้
ยูนิคอร์น
เดี๋ยว stop ก่อน
<laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่
จัน <laughs>
<laughs> เดี๋ยวอะไรเนี่ย
มันเป็นมุกมันเป็นสูตร
อ๋อมันเป็นสูตร
ทุกคนใครก็รู้เดี๋ยว
อันนี้อันนี้เราจะไปไหนครับ
แล้วเราจะมา ทุกคนอยากให้ผมเข้าป่าไหมผมมีความรู้เรื่องป่ามากเลยแต่กลัวโทรศัพท์หายมันอยู่นั่น
อ๋อก็คือเฮ้ยพี่ตำรวจมาตำรวจมา
เราจะกลัวทำไม
เขาเอาไม่ไม่วิ่งเข้าป่า
อ่ะเราจะกลัวทำไม เราไม่ได้ขนโคเคนไม่ใช่
อ๋อขนโคเคนเหมือน จี ที เอ อ่ะ
เออเราไม่ได้เล่น จี ที เอ น่ะมัน roleplay เกินไป
เออตำรวจมานี่กี่ดาววะ
ตำรวจนะ
เยอะนะ
ผมไม่รู้แหละผมคนเก่งนะทุกคนแบบไม่อยากจะโม้
ไม่ติดสักที
ไม่ใช่ ผมแบบ เสียดซิวนะครับ เป็นคนที่แบบชิว
เฮ้ย จำได้ว่าเกมหนึ่งรอบเลย <laughs> เงินแดง
ๆโอ้มัน มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรทำให้เพื่อนรอดเออเราต้อง
อ๋อมันเป็นสูตรอ๋อ ผม
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เราต้องมีความเสียสละ
อืมรู้รู้กันอยู่
ทุกคน เออ
เนี่ยเอาพี่เราจะไปไหนเนี่ย
วัยรุ่นอินเดียแดงมาแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อน
วัยรุ่นมาแล้วครับเราระวังกล้องครับผมเดี๋ยวหาย
ใช่เราต้องระวังกล้องก่อนเราต้องถ่ายไปได้ประมาณ ยี่สิบนาที
โอเคครับทุกคนนี้เราเหลืออีกประมาณกี่นาทีพี่
เลยประมาณดวงอาทิตย์ตกครับกาไม่ได้
ดูว่าดวงอาทิตย์กำลังจะตกครับสุด
เพราะว่าผมอยากได้ช็อตนี้มากเลยเป็นช็อตแบบ
โคตรสวยทุกคนดู
เดี๋ยวรอติดตามเพลงใหม่นะครับเพลงใหม่กำลังจะออกนะครับเอ่อแต่ยังไม่ได้อัดยังแต่งไม่เสร็จด้วย
ทางทางช่องอะไรครับ สายเลือด
ทางช่องทาง พี พี Love Story ครับ
เชเดอร์
สุดยอด นี่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์นะครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นวิชา
ต่อนะครับทุกคน
นะครับเดี๋ยว
เราเราจะไปสวนสระยายจันทร์
สระยายจันนะครับเขาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาวาฬด้วยนะ
<laughs> ประมาณอะไรร้อยยี่สิบห้า
ใช่
<laughs>
แบบเด็กเนาะมันขับมามันก็เจิดลงน้ำแถวนี้แหละ เลี้ยง
ประมาณ
เลี้ยงปลาวาฬเลี้ยง ปลาดุก เยอะแยะครับทุกคนผมบอกเลย วันที่เธอผ่านเข้ามาได้เปลี่ยนอะไรไปมากมายทำให้คนอย่างฉัน คนที่ไม่เคยรักใครอยากลองรักดูสักครั้ง รักมันเป็นยังไง อยากรักกับเธอได้ไหมช่วยเปิดโอกาสสักครั้ง ให้คนในหัวอย่างฉันได้ลองเข้าไปดูแลในใจของเธอสัญญาไม่มีเจ็บช้ำว่าฉันจะคอยดูแลหัวใจของเธอ อาจจะดูไม่เด่นเพราะทำอะไรไม่เก่งแต่อยากจะอยู่ในใจของเธอ